ไปตามมาลุง คนไปตามมา SD อ่ะคือ CHOPPER คนที่ทำให้มันคืนดีกันอ่ะคือ CHOPPER โอ้โหแต่แม็กกี้ทำอย่างเงี้ยแม็กคุงทำอย่างเงี้ย CHOPPER ไม่โอเคว่ะ ไอ้เหี้ยไดมอนด์เฮดตีกับเจไอ้ทันดากับ JAK แทบตายคนที่สานสัมพันธ์เนี่ยคือ CHOPPER นะเว้ย แต่แม็กคุงเลือกผิดฝั่งไปว่ะกูว่าแม็กคุงเลือกผิดฝั่งไปว่ะแม็กคุงไปเลือกเข้าร่วมกับไอ้เลื้อนไดมอนด์เฮดบางบอลเนี่ยกูว่ามันไม่ถูกต้องว่ะ กูกลายเป็นหมาหัวเน่าเลยเนี่ยมึงเห็นไหม กูว่ามันไม่ใช่ว่ะมันว่าถูกต้องว่ะแบบนี้ บอแมนบอแมน <coughs> คนที่ทำให้มันคืนดีกันนะคือกู มันตีกันแทบตาย มันด่ากันแทบตาย มันจะฆ่ากันตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเนี่ยเป็นคนเคลียร์ให้พวกมัน ไอ้ชิบหายกูกลายเป็นหมา คนที่ตามมันมาเล่นอยู่ คนที่ตามมันมาเล่นอยู่ SD ก็กูเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมถึงทิ้งกูอยู่คนเดียววะโอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอไอ้ชักกูหน่อยวะจริง ไม่ได้วะแบบเนี้ย เจอไอ้ชักกูหน่อย กูให้ไอ้ชักกูกระทืบให้ด้วย ไวรัสถูกแล้วครับ ขอมอบเพลงนี้ให้กับลุงแม็ก JK นะครับ ติงลิงติงบ่ใสติงลิงแม่สาบอ ซื่อๆง่อยๆอีหลีน้อยแม่แต่ก็ บ่เอาคำเอาใจบ่มาเป็นเหยื่อบ่เคยเสือคำเว้าไผ จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้จนมาพ่อจังๆเจ็บปอนเสือกเหม็นทางอุ้งอังบันผีบา คิดว่าเขาสีหำฮอดอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตาเขาบอดหัวเสีย เงาหน้าแม้แต่น้อย ปานใดมือสีเศร้าซอดเขาหอดบอกแค่จักหน่อยใส่สมองน้อยน้อย คิดให้บองเขายังหักมึงบ่ ไม่เป็นไร แม็ก JK ไปหาบางบอลเดี๋ยวกูเอาชักนม LK มาช่วย แค่นั้นแน่ไอสัตว์ ในเมื่อเพื่อนชักว่าวกูตามหากูก็จะต้องมาตามเพื่อนกู มาดิ จะเอากี่ใบดีอะ จะเอากี่ใบดี จะเอากี่ใบดีเดี๋ยวกูเอาให้ ไอสัตว์ ดีครับป๋าดีครับ
ไกเซฮัลโหลนี่ ATK อย่ามาโชว์สะทุนเพราะว่ากระสุนกูมีเต็มอะร้องพวกกูเสกเหมือนว่าสมองไม่มีเกณฑ์มึงควรไปเก็บและรีเมมวันนี้มัน ATK กี่ศพที่ผ่านมาก็จบหมดเพราะเลือดร้อนและกูก็สู้มาตั้งแต่แรกแต่มึงเกิดมาก็เพื่อร้องส่งมึงห้าวแต่ถ้ามึงเป็นควายเอาเชือกคล้องแต่ก็คงเลี้ยงไม่เชื่องหรอกเพราะว่าพวกมึงมันไม่ได้เรื่องแล้วก็เกิดมาก็เพื่อร้องฮัลโหลนี่ ATK อย่ามาโชว์สะทุนเพราะว่ากระสุนกูมีเต็มอะร้องพวกกูเสกเหมือนว่าสมองไม่มีเกณฑ์มึงควรไปเก็บและรีเมมวันนี้มัน ATK กี่ศพที่ผ่านมาก็จบหมดเพราะเลือดร้อนและกูก็สู้มาตั้งแต่แรกแต่มึงเกิดมาก็เพื่อร้องส่งมึงห้าวแต่ถ้ามึงเป็นควายเอาเชือกคล้องแต่ก็คงเลี้ยงไม่เชื่อง
ใครร้องใครบ่นอะไรวะเพลง ATK เนี่ยให้กูร้องให้ไหม แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ยออกไงวะเนี่ย ให้กูร้องให้ไหมเพลงเนี้ย <laughs> มันทำอะไรกันวะ ว่ามันคุยอะไรกันอะ ดูมึงได้ยินเสียงพวกมันไหม อะไรอ่ะ มาถึงก็จะแทงกันเลยเว้ย อีสัตว์ มึงจะแทงกูเหรอ กูไม่ได้ยินเสียงเหรอ อ๋อได้ยินแล้ว
ให้ไปอ่านด้วยนะในนิตยสารอ่ะ
ครับ
ไม่น่ามีอะไรมากนะโกแนะนำตัวหน่อยแล้ว
โลโล test test ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
ผมโกมุ้ยแวร์
โกอะไรนะ
ผมโกมุ้ยแวร์ครับ ตึงที่สุดใน ATK
เฮ้ยเอาดี
ผมอายุ 23 ปี โกมุ้ยแวร์ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ
ขอคติประจำใจหน่อยครับ
ใจครับ
ใจ
จำเจอ
ถ้าล้มให้ลุกครับ ถ้าไม่ลุกจะเจ็บ
เจ็ดเปรี้ยวจัด
คมเกินคมเกิน
จีบสาวสักมุก
ฮัลโหลครับพี่ชายนี่ใครครับพี่ชาย
ส่วนตัวหรือเปล่า
ฮัลโหลพี่
พี่คนนี้ใครอ่ะ พี่คนนี้ใครอ่ะ
หวังซ้ำครับหวังซ้
อุ้ยไปเร็ว
อ๋อแล้วก็ เราอยากอยู่บ้านใครอ่ะโก เรื่องไว้นะยังมีไหมในใจอ่ะ
ยังไม่มีในใจเลยพี่
จิ้มเลยครับจิ้มเลยครับ
ตรงนู้นรวย
ถ้าไปกูไปซ้ายสุดอะรวยจัดอะ
ทำไมมันโดนไอ้ทันเดอร์เป็นยังไงวะ
ซ้ายสุดรวยจัดครับ
ขวาสุดตรงหน้าเองอะนั่นแหละรวย
ส่วนรองลงมาคือนอนครับ
ำแก๊งนี้รับคนเข้าแก๊งไหมครับ ผม เพิ่งเข้ามาเลยครับ มีอาวุธ
อ๋อตอนนี้ยังไม่รับครับพี่
ตอนนี้ยังไม่รับก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันเนาะ
โอ้นี่แก๊งอะไรอะครับ ดูน่ากลัว
อ๋อแก๊งเลสครับพี่ชายใหญ่
เลด ผมหวังซ้ำนะครับ
อ๋อได้ครับพี่ชายเล็ก
ยินดีรู้จักครับผม
ครับยินดี
ยินดีรู้จักครับ
ครับ
แล้วขอย้ายประชุมกันนิดนึงเดี๋ยว
ขออนุญาตประชุมก่อนได้ไหมครับพี่
ครับ
พี่หวังซ้
โก้ไหนมีในใจยัง
หาดีกว่าพี่คนมันไม่ครบ
ขวาบ้านพี่เหรอบ้านพี่ตึงนะพี่บอกเลยบ้านพี่ตึงนะ
โอ้ต้องวัดกันเลยมั้ง
อยู่นี่ก็ได้อยู่ฝั่งนี้
โอเคนะที่บ้านพี่นะพี่บอกเลยบ้านพี่ตึงนะ
โอ้ไหวชิวพี่ระดับผม
โอเคได้นั่นก็ตามนั้นแหละแล้วก็คนที่มาใหม่อ่ะก็ดันอาวุธด้วยนะเราที่เราปักหมุดมันไว้เลยเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ว่าไงว่าไง อะไรอะไร อ๋อ
ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วล่ะน่าจะมีแค่นี้ก็เดี๋ยวให้คนใหม่ก็เก่า
อ้าวเจอลูกน้องกูได้หมดอ่ะ
ช่วยดัน
ATK อ่ะ
อันนี้ไม่น่ามีปัญหาเนาะเราปักหมุดแล้ววันที่20นี้ เราน่าจะพร้อมทุกคนเนาะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้า อุ้ย เอ้ยเฮียนี่ใครอ่ะ
โทษครับ
สัตว์หมันไส้หมันไส้มึงควายอ่ะไอสัตว์โทษเฮียมึงฮะ เป็นควายเปล่า ต่อยแม่งหมดไอสัตว์ตึงแน่มึงตึงแน่มึงตึงใส่กูไงฮะค่ายงค่ายาไม่ให้กูเหรอฮะ กูมีรถกับเขาไหมวะ เฮ้ยมีอยู่ เฮ้ยสูตรขาวมึง ใครวะ
สวัสดีครับ
มึงบอกไอ้ชักว่าวโทรหากูเด้
ได้ครับได้
บอกกูไปแต่งตัวอยู่ร้านเสื้อผ้า
ร้านไหนครับพี่
ร้านหรู
โอเค
เวลาเล่นเมืองคนอื่นอ่ะกูค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองชิบหายเลยนะ จะเล่นอยู่ SD กูไม่กล้าทำงี้นะกูบอกให้ไม่รู้เป็นที่อะไรอยู่แฟมก็เหมือนกันกูขับรถไล่ยิงยางเขามั่วซั่วไปหมด แต่ <coughs> พอเล่นอยู่ SD เหี้ยเสือกไม่กล้าทำ กลัวเหี้ยกลัวแบบคนในเมืองว่าเลือน ไอ กางเกงกับแขนอยู่ไหนวะแขนอะ โอเค รองเท้า รองเท้าอยู่ไหนวะ โอ้รองเท้าแม่งไม่ได้เลยวะ เล่นประเทศอื่นดูพี่มีความสุข มันต้องไม่ใช่แบบประเทศแบบ ประเทศตัวเองอ่ะ มันถึงจะมีความสุขมันถึงจะเกรียนปลดปล่อยอะไรได้หน่อย <laughs> เล่นอยู่ SD แม่งไอ้เหี้ยต้องคอยเกรงใจคนนู้นทีคนนี้ที เอาเฮ้ยแล้วเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เปลี่ยนทรงผมแป๊บ ทำไมทรงผมกูเป็นอย่างนี้เนี่ย พี่ CHOPPER ขอเบอร์หน่อย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูบอกไอ้ JACOB ใช่ปะ พี่ติดเกรงใจคนอื่นมากไปมันปกติอยู่แล้วครับถ้าเล่นอยู่ที่นู่นถ้าเกิดว่าเราไม่เกรงใจเขาก็จะด่าพ่อเราแม่เราว่าเอ้ยกูมาถิ่นมึงนะอะไรเงี้ยเข้าใจปะ ส่งให้จาแบบ อ๋อแล้วก็เป็นเฮียอะไรเนี่ยเอาออกก็ไม่ได้เนี่ยเอา โอ้ถ่ายรูปในทวิตไม่ได้หรอวะ เนี่ยถ่ายไม่ได้อะอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะถ่ายไม่ได้หรอ อะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ร้าน ตัดผมแลนสเก็ต โอ้ยเฮีย โคตรกากเลยแม่งระบบโทรศัพท์เนี่ยมึงเอาเดฟซัมเดย์ไปแก้ให้ไหมฮะเพื่อนวู้ ไอ้เฮียกูจะตัดผมกูจะได้ตัดชาติไหนเนี่ย โอ้ยเวน มากูได้วิธีการเลือกทรงผมแบบหล่อๆเท่ละ เย็ด ทำไมหน้าเหมือนเสี่ยชาลิฟเลยวะไอ้เหี้ย หน้าเหมือนเสี่ยชาลิฟเลยว่ะ ว่าไม่ใช่ละ สีผมมัน ไอ้นี่ไปวะ
ฮัลโหลครับใช่ CHOPPER MKK ไหมครับ
ครับผม ว่าไงครับ
ปาก53ป่ะพี่มันน่าจะชมพู 453อ่ะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงพี่วะ
ได้ยินเสียงกูปะ
หรือว่าพี่ไม่ได้พูดวะ หูดับเหรอ
มึงต้องรีหูทีนึงไอ้หน้าหี
หูผมดับเหรอ
มึงอะต้องรีหูทีนึง
เออว่ะเฮียหูดับจริงด้วย
มึงต้องรีหูทีนึง
พี่เบอร์อะไรวะ เดี๋ยวผมขอรีหูแป๊บนึงพี่
รีดิ เข้าเมืองครั้งหนึ่งต้องรีหูทีนึง
พี่ได้ยินยัง หูดับเหรอวะ
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วพี่ตอนแรกหูดับ ผมไปรีหูมาละ มาพี่
ไหนวะไอคนที่มันเรียกหากูอะที่มันฝากสารมาหากูอะ
มาพี่เราไปตามหากัน พี่ถ่ายรูปลงเลย
กูถ่ายแล้วมึงถ่ายรูปกูดิ
บอกว่ามาหาละ
กูมีแต่เบอร์ไอชิริวเนี่ย ช่างเชฟชิริว XXX เนี่ย Triple X เนี่ย
เรือโบอ่ะ
แล้วเป็นคุยอะไรไม่รับวะเฮียมันทำอะไรกันอยู่วะ
ไปหาไหมล่ะพี่
ไอสัตว์ชัก นม
เต็มเลยพี่
LK กูมาละ กูทวิตขนาดนี้ละ มันไปไหนของมันวะ
ไม่มีใครกล้าเจอพี่ชัวร์
น่าจะจริงอ่ะ
ใช่
คิดว่าใช่
ใช่แน่
เหรอครับ
เหรอครับ ใช่ CHOPPER หรือเปล่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเรียกให้
บอกมันพ่อมาละเมื่อไหร่มันจะมาหาพ่อมันอะ
<laughs>
ได้ยินข่าวว่าฝากทรงฝากสารไปหา CHOPPER MKK สามาแม่งไม่มาต้อนรับกูเฮีย มึงให้รุ่นใหญ่ยืนรออย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวว่าทืบแม่ง รีบบอกมันมาหากูเลย รอนานละ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้
เอาไปเปลี่ยนชุดก่อนนะพี่ผมเปิดได้รถโลด้วยเอาไปขายได้ปะ ฮัลโหลครับ LK ไอ้รถโลมันเท่าไหร่อะครับ ตอนเนี้ย
ไม่แพงครับประมาณแสนกว่า
โอเค
บอสอยู่ในวอลไหม ร้านเสื้อผ้าเอ้ยร้านเนี่ยผมอะตัดผมตรงแลนเขียว
อาวุธก็ไม่มีไปไล่กระทืบเขา เมื่อกี้กูกระทืบสูตรแดงมาละ
ไม่เอารถปะ
สูตรแดงที่ไหนโดนต่อยแล้วไม่สวนวะโอ้
เรียกครับเรียกครับกำลังมาครับ
มันไม่ใช่สูตรแดง สูตรแดงที่แท้จริงโดนต่อยหมัดเดียวมันต้องสวนแล้ว ใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย ไม่อะไรอ่ะ
พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ อุ้ยลิงป่าข้าง
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เออครับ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 พี่เออมึงจะตีทำไมอ่ะกูจะคุกให้เรียงไง
ไม่ได้ติดคุกพี่
อย่าทำผมเลยครับอย่าทำผม
อย่าทำเลยนะครับ
โอ้ยเฮียเงิน 3,000 ก็ยังจะเอาข้าวกูก็เพิ่งจะเข้ามาเนาะลิงเฮีย
ผมเป็น new player ครับ
ผม new player นะคุณแจ้งนายกนะ
ผมแจ้งไปนะ แจ้ง
เฮียกูแจ้งไปนะ
ไม่แจ้งแล้วครับพี่ไม่แจ้งแล้วครับ
เฮ้ยมึงคุกเข่าให้มันมึงคุกเข่าให้มัน ไม่แจ้งครับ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 พี่ไม่แจ้งครับ
ไม่แจ้งครับพี่ไม่แจ้งแล้วครับไม่แจ้งไม่แจ้งครับไม่แจ้งครับไม่แจ้งครับพี่
ไม่แจ้งครับพี่
เดี๋ยวครับพี่
ตัวครับพี่
ก็โอเคครับพี่คุกแล้วพี่คุกแล้วพี่ยอมแล้วพี่
ทำเสียงแบบนี้
โอ้โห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  เฮ้ยสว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 ย เฮ้ยกูได้รถกูได้รถกูได้รถเร็วเร็วขึ้นมารถมันหลุดรถมันหลุด
สวยพี่สวยพี่ไปเลยพี่ชาย พี่ผีเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
ผี นี่ผมมีกล่องซ่อมผมมีกล่องซ่อมผมมีกล่องซ่อมพี่หาที่ดีๆ ไปพี่ ไปพี่ไป
โอ้ยเหี้ยรถพังว่ะจ้า
ไหวพี่ไหวไหวใจเย็นพี่ มันเป็นอะไรอ่ะ เหี้ยลิงบาบูนไอ้สัส สวยสวยสวย
เฮ้ยมึงกันไหมไอ้จ่าซ่อมมึงกัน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 อุ้ยเหี้ยโดนปืนว่ะ ซ่อมมึงซ่อมมึงซ่อม โง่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 
โทษครับโทษครับ
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วครับยอมแล้วครับพี่ ยอมแล้วครับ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 
คุกเข่าแล้วทำเสียงแบบนี้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ทำเสียงเป็นลิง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 สิ เฮ้ย เล่นลิง
ยอมแล้วครับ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 ยอมจริงครับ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  ไอ้เหี้ยจ่ามึงไม่มารับกูไอ้เหี้ย
กูนะพี่กูนะ
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ทำเสียงแบบนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรถแม่งอย่างกากเลยไอ้เหี้ยรถแม่งก็โคตรกากกูจะหนียังไงก่อน ไอ้เหี้ยจ่าไม่มารับกูอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย